ไม่ต้องตลกก็ได้ครับโดนอยู่แล้วครับ
ครับดาราไฟตรง
It's me ป้าป้า It's me It's me ป้าป้า It's me ป้าป้า It's me ป้าป้า
ครับดาราไฟตรง ครับดาราไฟตรง
แฟร์ตายนะแฟร์ตายนะ
กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
ตายวะปืนเรา
กูได้กูได้ปืนมากูได้ปืนมา
twenty twenty-four man what up yeah twenty twenty-four พวกกูเอามา take over boy ninja twenty twenty-four แล้วพวกกูนั้นเอามา
ตาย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 น้องสวย
Stacking ธนบัตร head to toe เอามาวางบน shoulder บอกกับเพื่อนนะที่มัน by my side กูจะ ride บน rover เพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีคำว่าสาย Yeah I thought I told ya เริ่มกันมาจากศูนย์กูอยู่ที่จุด start ถ้าเกิดว่าเครื่องพวกกูนั้นไม่ติดพวกกูแค่หยุด spark
มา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 สวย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 ตาย
bitch แล้วก็โทนี่สตาร์คพวกกูแบ่งกันแค่ quarter แต่ว่าเพื่อนกูต้องการแดกข้าวคอมันให้นี่ some water แบบว่าตอนนี้ต้องการแดกน้ำมึงก็รู้อย่าเอามา baller มึงก็มองพวกกูเอาเป็น
ตาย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 มึงเอาศพมันมาด้วยมึงเอาศพมันมาด้วยมึงเอาศพมันมาด้วย
เงินในบัญชีไม่ถึงแปด
มึงเอาศพมันมาดิมึงเอาศพมันมาดิมึงเอาศพมันมาดิ
ฝั่งของพวกกูคงไม่แบกกลับพวกกู
เอาศพมาดิมึงเอาศพมาดิมึงเอาศพมาดิสวยลงไป เอาลงไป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 ดาเรียวลงไปตาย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 ไหวแล้วไหวแล้วไหว
Blacklist ผู้ที่นี้จะตัว back door Why you acting like a whack shit You a broke boy เดี๋ยวกู back ball ธนบัตรกูหาแบบ real quick เพียงแค่ปีเดียว I got racks tall Spending money ไม่ใช่ที่ the money กับ big chain กูมีเพชรอยู่บนคอ
ดึงมาดึงมาดึงมาดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยเอาเร็วดึงศพหน่อย
เงินใหม่เสื้อผ้ากูตัวใหม่
กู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 
เพราะว่าเพื่อนพวกกูตัวใหญ่
สวยสวย
เห็นมึงกูกูกลัวใหญ่กูไม่เหลือบอกกับ
ตายตายตาย ไหวแล้วไหวแล้วมึงดันดันมาดิดันดันมามาหน่อยดันมามาชนะแล้ว
Big boss คนก็ไม่คิดที่กูใส่อยู่ใน
ตาย
Yeah to the B G gang shit no lane
ยัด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 ตาย เฮ้ยมาเล่นไฟกลางหน่อยมาเล่นไฟกลางหน่อย
กูให้สองของกูให้สี่เล่นแม่งให้หลอนไม่มีหรอกว่าไอ้นี่สองใบมึงหกแต่มึง
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายตรงกลางเพื่อนตายตรงกลาง
หน้าหนังฮีเพื่อนกู smell
เฮ้ยเอาเพื่อนเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย เฮ้ยเอาเพื่อนจากมือกูหน่อยเอาเพื่อนจากมือกูหน่อยเพื่อนจากมือกูหน่อยเพื่อนจากมือกูหน่อยเติร์เติร์สวยสวยเติร์ไป ตาย เอาเติร์หน่อย เฮ้ยออกแล้วออกแล้วไปออกแล้วไปออกแล้ว
Feel it shot it shot it คงต้องบอกว่า
ตาย
to meet you to the mama
เฮ้ยเอา
บอสบอสผมโหดบอสผมโหด Get a boy.